ได้เจอครั้งหนึ่ง
ของเราตรงนี้จะเป็นภาพให้เห็นเลยนะฮะเคลื่อนไหวได้จะมีอยู่สี่งานครับมีอยู่สี่งานให้ดูนะฮะสี่งานนี้นะฮะให้ดูแล้วก็ตอบว่าสี่งานที่เห็นนี้เป็นการประกวดนางงามจากเวทีที่ชื่อว่าอะไรและปีไหนด้วยไม่มีเสียงใดๆทั้งสิ้น มีแต่ภาพพร้อมนะครับ ทั้งสองท่าน เชิญชมครับ เอ่ออันนี้ฉายยังฮะ การแสดงได้จบแล้วเหรอครับ โอ้โหหลายคนงงว่าเอ๊ะตกลงเห็นอะไรบ้างผ่านไปแล้วนะครับสี่งานเห็นอะไรบ้างไม่รู้อะไรเลยนะครับสาวงสาวงานก็ได้เห็นอยู่นิดเดียวเอาละครับจะตอบงานไหนก่อนก็ได้นะครับคราวนี้ก็คุณวิศเวศก่อนครับ
ครับผม
เออเอาสักงานหนึ่งก่อน
สักงานหนึ่งนะครับ
อ่าเอางานนี้ไอ้ไปเห็นอะไรเข้าครับ
งาน เห็นเป็นผู้หญิงกำลังชุดใส่ชุดราตรีนะครับ
อืม
สีดำแล้วก็ปักเลื่อมนะครับผู้ที่ใส่ก็คือคุณเหน่งนะครับคุณธิดาเย็นประเสริฐ
อืม อ๋อไปเห็นเจ้าตัวเขาอีกด้วย
ครับผมแล้วเธอก็เป็นมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สคนแรกของประเทศไทย
คุณวิศเวศนี่ดูทุกทุกงานที่ประกวดถ่ายทอดอะไรต่างๆนี่ดูทั้งหมดไหมฮะ
ครับผม
โอ้ ตกลงเขาจะตอบนะฮะงานนี้
ครับผม
พร้อมนะฮะเอานะฮะคือหนึ่งในสี่งานนี้นะอะไรก่อนก็ได้นะครับชื่อว่าตอบช้าๆครับ
ครับ ครับการประกวด Miss Thailand Universe ครับ
Thailand Universe ปีพุทธศักราช
ครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตอบไปแล้วเรียบร้อยคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ
และภาพที่เห็นเป็นภาพที่ สี่ นี้ก็คือ ภาพการเดินของคุณกุลธิดาเย็นประเสริฐ ในการประกวด Miss Thailand Universe ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นการประกวดครั้งแรกของเวที Miss Thailand Universe โดยมีคุณดูสัญญาคุณากรมาเป็นพิธีกรในวันนั้น และก็เป็นคุณกุลธิดาที่คว้าตำแหน่ง Miss Thailand Universe คนแรกไปครอง
ขั้นตอนนี้เหลือสามงานครับคุณเกียรติศักดิ์ครับเอางานไหนดี
เออ
งานที่เห็นอะไรเข้า
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วครับเห็นอะไรครับ
เห็นแล้วและรู้แล้วด้วยครับ
ดูแลด้วยครับเอามาสักหนึ่งงานครับ
เอ่อเป็นการประกวดนางงาม
เอ่อที่เห็นตรงนี้จากจุดไหนครับ
เห็นชุดราตรีครับ
ที่จะตอบอันนี้ ชุดราตรี
ชุดราตรีแล้วก็พัดครับ นางงามกำลังถือพัดแล้วก็ยืนแล้วที่ตัวพัดเนี่ยก็จะมีหมายเลขติดอยู่ที่พัดด้วย ซึ่งเป็นเบอร์ของนางงาม
เห็นหมายเลขในพัดอีกแล้วฮะ
เป็นปีที่ดังมากมีข่าวดังมาก
คือ
เพราะว่ามีการกระชากมงกุฎกลางเวที ครับผม ขอตอบเลยนะครับ
ขอตอบเลยนะครับงานนี้ชื่อว่างาน
Miss Thailand World
Miss Thailand World ปี
ปี หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบหก ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก
แปดสิบหก
ตอบแล้วเรียบร้อยคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครั
และภาพที่เห็นเป็นภาพที่สองนี้ก็คือ ภาพการประกวด Miss Thailand World ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก โดยจะมีเอกลักษณ์ที่สังเกตได้จากการนำพัดมาเป็นสัญลักษณ์ในการประกวด ซึ่งผู้เข้าประกวดก็จะถือพัด และเวทีก็จะมีพัดขนาดใหญ่อีกด้วย และในปีนั้นคุณแสงระวีอัศวรักษ์ก็คว้าตำแหน่งไปครอง
คุณวิศเวชนะครับเลือกอีกหนึ่งงานมาให้ได้แล้วก็หนึ่งคะแนนไปให้ได้เอาอะไรดีเห็นอะไรเข้า
ครับผม อีกเห็นแล้วครับอีกหนึ่งงานนะครับก็เป็นการประกวดในระดับประเทศซึ่งนับว่าเป็น
ไปเห็นอะไรเข้าในภาพที่เราให้ดูนี้จุดเด่นคือตรงไหนฮะ
ครับผมจะจะจะเห็นคือคุณธงชัยแม็กอินไต
อ๋อดูคุณธงชัยอยู่
แล้วด้านหลังนะครับก็จะเห็นเป็นเลื่อมๆไอ้ที่แบบมันมันแววๆนั่นคือเป็นโลหะซึ่งซึ่งเป็นเขาเรียกว่าบันไดของการประกวดในปีนั้น
อ๋อมีบันไดมีพี่เบิร์ต
ครับผมจริงๆแล้วพี่เบิร์ดนะครับ
อ่า
มาร่วมงานนางสาวไทยเนี่ยถ้าจำไม่ผิดไม่ผิดเนี่ยประมาณ สี่ห้า ครั้งครั้งแรกที่พี่เบิร์ดมาร่วมเนี่ยคือการประกวดนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถ้าใครจำได้นะครับ
อ๋อนี่กำลังพยายามจะไล่ไล่ดูลำดับแรกๆเลยนะอ่ะ
ครับ พี่เบิร์ดปีสองแปดเนี่ยมาในนามของนักร้องแล้วพี่เบิร์ดมาเป็นพิธีกรอีกสองปีในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยสามสิบ
อ๋อชุด
ปีที่เห็นเนี่ยพี่เบิร์ดเขาจะใส่ ผูกหูกระต่าย
จำชุดได้เลยว่าปีไหนแต่งอะไร
ส่วนอีกปีครับส่วนอีกปีหนึ่งเนี่ยพี่เบิร์ดเขาจะใส่เป็นคล้ายๆเป็นเหมือนไม่แน่ใจเหมือนฝรั่งที่เป็นผ้าพันคอแล้วก็เหมือนยัดออกมาครับ
โอ้โหนี่จำชุดพี่เบิร์ดอยู่นะเนี่ย
จะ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 ไม่มีหูกระต่าย
อืม
ชุดจะต่างกันตรงนี้ พิธีกรคู่ทั้งสองปีก็คือคุณพลากรสมสุวรรณนะครับขอตอบว่าเป็นการประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับนางสาวไทยคือคุณทวีพรคลังพลอยครับ
ครับถ้าถูกมีหนึ่งคะแนนไม่ถูกฮือฮา
ครับผม ครับผม
ตอบแล้วได้ไหมคำตอบนะครับ
ถูกต้องแล้วครับ
ถูกต้องนะครับ มาแล้วก็จะฮือฮาไปแล้ว
ภาพที่เห็นเป็นภาพแรกก็คือ ภาพของคุณเบิร์ตธงชัยแม็กอินไตที่เป็นพิธีกรในการประกวดนางสาวไทยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งมีคุณพลากรสมสุวรรณเป็นพิธีกรร่วม โดยในงานมีการแสดงของศิลปินชื่อดังในยุคนั้นมากมาย เช่นคุณมณีนุช เสเมรุสุต คุณแหวนทิติมาสุตสุนทร และคุณแจ้ดนุพลแก้วการ ซึ่งสุดท้ายเป็นคุณทวีพรคลังพลอยที่เฉือนคุณสารรัตน์รุ่มเรืองวงศ์คว้าตำแหน่งไปครอง
คุณวิศเวชเล่นก่อนตรงนี้นะครับรับไปก่อนหนึ่งคะแนน ที่เหลือถูกบังคับแล้วครับคุณกิติศักดิ์เล่นที่หลังนะฮะตรงนี้ก็จะเสียเปรียบแต่ว่าเดี๋ยวข้อต่อไปเราเล่นก่อนนะฮะเอาละฮะบังคับตอบแล้วฮะงานอื่นอย่าไปสนครับเห็นอะไรเข้าครับอันนี้
เห็นคุณปัญญาครับ
ก็นี่ไง โอ้โหมีผลหรือไม่
กับคุณมยุราธนบุตร
อ๋อซึ่งปกติจะเห็นอยู่ทั่วไปเลยนะ
ใช่ครับ แต่ไม่ใช่การประกวดเวทีระดับประเทศ
อือหือ
ก็คือ Miss Thailand World นางสาวไทย และไม่ใช่
อืม
Miss Thailand Universe แต่ว่าถ้าถามว่ามั่นใจไหม
เอาแล้วสิ
ห้าสิบห้าสิบนะครับ
โอ้ที่สำคัญคือมีสองคำตอบอยู่นะฮะ ประกวดอะไรและปีไหนด้วย เอาประกวดอะไรก่อนนะฮะ
เป็นการประกวด Miss Teen Thailand ครับ
Miss Teen Thailand
Thailand ครับ
ปี
แต่ปีไม่มั่นใจนี่บอกตรงๆนะครับ ก็ปี สองพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยสามสิบสอง
ตอบมาแล้วเรียบร้อย ถ้าถูกเสมอกันไม่ถูกจะมีคะแนนเพียงท่านเดียวคือคุณวิศเวชนะครับคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครั
ภาพที่เห็นเป็นภาพที่ สาม ก็คือ ภาพสองพิธีกรคู่ขวัญคุณปัญญานิรันดร์กุล และคุณมยุราธนบุตร ที่เป็นพิธีกรในการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยในปีนั้นมีคุณสุรางคณาสุนทรพนาเวศและคุณพาเมล่าเบลเดนเข้าร่วมประกวดด้วย และผลการประกวดคุณสวรักษ์ศรีอรันคว้าตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์ไปครอง
ว่าใครจะได้รับรองและขณะนี้นะครับหนึ่งคะแนนเท่ากัน เอาละครับจากนี้ไปจะเป็นข้อที่ตัดสินเลยทีเดียวนะครับตรงนี้จะมีหนึ่งท่านที่จะชนะแน่นอนในข้อนี้ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่คือนางงามครับ อ่านางงามคนนี้ชื่อว่าอะไรครับกิติศักดิ์นะครับหมายเลขอะไรครับ
ครับ เลือกหมายเลขสามครับ
หมายเลขสามมีเหตุผลไหมครับ
เพราะหมายเลขสามนำโชคครับ
อ๋อ วันนี้เราได้หมายเลขสามนะฮะเอานะครับมีข้อมูลแรกนี้ก็คือว่า เป็นลูกครึ่ง
เป็นลูกครึ่ง นางงามที่เป็นลูกครึ่งนางสาวไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึงปัจจุบันยังไม่มีลูกครึ่ง มิสไทยแลนด์เวิลด์ที่เป็นลูกครึ่ง แปดหกไม่ใช่แปดเจ็ดเป็นลูกครึ่งแต่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ แปดหก แปดเจ็ด แปดแปดไม่ใช่ แปดเก้า แปดเก้าใช่ดังด้วย เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดไม่ใช่เก้าสอง เก้าสองไม่ใช่ สิรินยาไม่ใช่ลูกครึ่งเพราะค่อนข้างจะฝรั่งเยอะ ผมตอบ
ทำไมถึงจะตอบคนนี้ เพราะว่า
ที่ตอบคนนี้เพราะว่าเป็นนางแบบชื่อดัง ได้ตำแหน่ง ได้คือเป็นนางงามที่มีตำแหน่งเยอะ
นี่คือนางงามที่ชื่อว่าอะไรข้อมูลเดียวครับว่าเป็นลูกครึ่ง ตอบครับ
คุณเฮเรนประทุมรัตน์วรมารีครับ
คุณเฮเลนปทุมรัตน์วรมาลีถ้าอยู่ดีๆถูกขึ้นมาคุณวิศเวชจะทำไงดีเนี่ย
ตกรอบสิครับ
ตกรอบเลยตกลงตอบมาแล้วนะครับข้อมูลเดียวนะครับว่าเป็นลูกครึ่งนะครับคือเฮเลนประทุมรัตน์วรมาลี คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ โอ้ ไม่รู้จะพูดอย่างไรเลยนะครับแล้วท่าทางการอธิบายของคุณกิติศักดิ์นะครับจากข้อที่แล้วก็ลังเลลังเลข้อนี้ก็ลังเลนะโอ้นี่ต้องถือว่าโชคดีมากๆแล้วก็เลือกมาทางด้านนี้แล้วก็บังเอิญโจทย์ในครั้งนี้ออกมาเป็นแบบเด่นพอสมควรเลยนะฮะแม่ลองดูที่เหลือหน่อยนะครับถ้าเป็นข้อที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งออกมาเป็น
โชคดีครับ ครับ
หนึ่งในทำเนียบ Miss Thailand World อันนี้หนักเข้าไปอีก
หนัก
สองนี่ก็ชื่อจริงมีสามพยางค์
ยากมาก
อันที่สี่เป็นนางงาม import
เยอะครับ
เป็นหมายเลขห้าสัดส่วนตอนประกวดสามสิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบหก
โอ้
ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นข้อมูลเดียวนะครับอันที่หกก็คือปัจจุบันแต่งงานแล้วส่วนใหญ่ก็จะแต่งงานแล้วซะด้วยนะฮะ
ครับ
ดูเลยครับไปไปมาคุณวิศเวชพลาดพลั้งตกรอบเรียบร้อยผู้เข้ารอบเป็นคุณเกียรติศักดิ์นะครับ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้ง